สวัสดีครับผมตี๋อ้วนรถซิ่งกระบะรับจ้างนะครับตอนนี้เรามาขึ้นของแถว บางโพนะครับ กำลังจะไปส่ง แถวสมุทรสาครนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นของเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังจะไปส่งเลยนะครับ โอเคครับฝากติดตามชมกันด้วยครับ ตี๋อ้วนรถซิ่งกระบะรับจ้างครับวิ่งงานลาล่ามูฟครับ โอเคครับ ขึ้นของเรียบร้อยครับ กำลังจะไปส่ง วิ่งกันยาวๆสมุทรสาครไป ออกเดินทาง ไปทางสมุทรสาคร ออกเดินทางแล้วครับ
ขับต่อไปบนกรุงเทพนนทบุรี สิบสาม อีกหนึ่งกิโลเมตร
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับใกล้จะถึงที่หมายแล้วนะครับ อีกสี่กิโลเมตร นะครับเราก็จะถึงจุดส่งของนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตำบลบ้านบ่อนะครับ อ่ามาส่งของแถวตำบลบ้านบ่อ ตำบลบ้านบ่อวัดใหญ่บ้านบ่อ นะครับ แถวสมุทรสาคร ไกลมากครับงานนี้ คุ้มไม่คุ้มก็ดูเอาเด้อ <laughs> สุดยอด หลวงพ่อวัดป่าเลไล
อยู่โรงพยาบาลก็ไม่ได้ไปเล่านะคะ
ฮะ
อยู่โรงพยาบาลก็ไปเล่าเลย
ถึงแล้วถึงที่ส่งของแล้วนะครับ
ไม่ได้กินสองวัน
ส่งของเรียบร้อย อ่า ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับนะครับ กลับกรุงเทพ
แล้วทำไมไม่ไปโรงงานเองเหรอจะได้ ไปโรงงาน
โอเค อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามชมให้ด้วยนะครับ กับตี๋อ้วนเด้อจ้าตี๋อ้วนรถซิ่งกระบะรับจ้างนะครับวิ่งงานลาล่ามูฟครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ
ไปละ ลูก พ่อมัน ไม่เหมือนตรงไหนเอาปากกามาวง